ข้าราชการอยู่ยาก รัฐบาลจีนออกกฎเหล็กห้ามกินข้าวผิดระเบียบ ทางการจีนเขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องการแก้ปัญหาคอร์รัปชันอย่างมาก โดยเดือนพฤษภาคมปี 2025 ได้ออกกฎเหล็กเรื่องการกินดื่มผิดระเบียบของเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อป้องกันการใช้งบหลวงเลี้ยงดูปูเสือพวกพ้อง และรับผลประโยชน์แอบแฝง ก่อนอื่นเลย อะไรคือการกินดื่มผิดระเบียบ คณะกรรมการกลางตรวจสอบวินัยพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้กำหนดพฤติกรรมที่เข้าข่ายผิดระเบียบไว้อย่างชัดเจน เช่น 1. จัดเลี้ยงหรือร่วมงานเลี้ยงที่มีผลต่อการปฏิบัติหน้าที่ เพราะอันนี้จะทำให้มีการตัดสินใจที่ไม่เป็นธรรม 2. เบิกงบหลวงโดยมิชอบ หรือการกินส่วนตัวแต่เบิกงบหลวงแบบนี้ไม่ได้ 3. รับเลี้ยงจากผู้ใต้บังคับบัญชาหรือหน่วยงานที่กำกับดูแล อันนี้ก็ห้ามเด็ดขาด 4. กินดื่มในคลับส่วนตัวหรือสถานที่ลับเฉพาะ ไม่ว่ากินกับใครหรือใครจ่ายก็ถือว่าผิด 5. กินดื่มฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น 3 ปัจจัยหลักในการพิจารณาก็คือ กินกับใคร กินที่ไหน และใครจ่าย 1. กินกับใคร ถ้าเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิทกิจกรรมส่วนตัวทั่วไปอันนี้ไม่ผิดนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่อาจมีผลต่อการตัดสินใจในหน้าที่การงาน เช่น ผู้ใต้บังคับบัญชา หรือว่าเจ้าหน้าที่จากภาคเอกชน อันนี้ถือว่าผิด 2. กินที่ไหน ถ้าเข้าไปกินดื่มในคลับส่วนตัวที่ลับตาเฉพาะ ถือว่าผิดระเบียบไม่ว่าใครจะมาร่วมโต๊ะหรือใครเป็นคนจ่าย 3. ใครเป็นคนจ่ายเงิน จะมี 2 รูปแบบหลักๆ ได้แก่ 1. การอ้างงานราชการบังหน้า แต่กินเลี้ยงส่วนตัวและเบิกงบหลวง 2. งานราชการจริงแต่ใช้จ่ายเกินขอบเขต เช่น ตั้งงบเกินจริง หรือจัดเลี้ยงใหญ่โตโดยไม่จำเป็น นอกจากนี้นะคะพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยได้สรุป 8 ประเภทงานเลี้ยงที่ห้ามเจ้าหน้าที่รัฐเข้าร่วมเด็ดขาดด้วย เช่น งานเลี้ยงที่ใช้งบประมาณหลวงอย่างไม่ถูกต้อง การกินดื่มแบบแอบแฝงในสถานที่ของบริษัทเอกชน การรับเลี้ยงจากบุคคลที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชา และการใช้เงินหลวงเลี้ยงแขกส่วนตัวเป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังมี 12 ประเภทงานเลี้ยงที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เช่น การผลัดกันเลี้ยงระหว่างหัวหน้าและลูกน้อง การรับเลี้ยงจากหน่วยงานที่อยู่ระดับต่ำกว่า หรือการเข้าไปกินดื่มในสถานบันเทิงสุดหรู บางพื้นที่เคร่งถึงขนาดออกข้อบังคับห้ามเจ้าหน้าที่รัฐ 3 คนขึ้นไปร่วมวงอาหารเดียวกัน ทำให้สังคมเกิดคำถามว่ามันเข้มงวดเกินไปหรือเปล่า อย่างไรก็ตามนะคะสำนักข่าวซินหัวของจีนเนี่ยเขาก็ได้ออกมาอธิบายแล้วว่า ไม่ใช่ว่าจะห้ามการกินดื่มทุกกรณีเนาะแต่เป็นการห้ามกินดื่มที่ผิดระเบียบ ทุกพื้นที่เนี่ยควรแยกแยะระหว่างความจำเป็นทางสังคม แล้วก็ภารกิจราชการที่ชอบธรรมนะคะออกจากการกระทำที่ส่อทุจริตค่ะ